ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาทำต้มซุปปีกบนไก่กันนะครับผม ครับมาเดินเลือกซื้อปีกบนไก่เลยนะครับที่ตลาดนะครับ ครับเจ้าประจำนะครับเจ้าประจำนะครับผม นี่ครับเจอแล้วนะครับผมมาถึงบ้านแล้วนะครับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็มีแครอทนะครับหัวไชเท้า หอมหัวใหญ่มะเขือเทศลูกใหญ่นะครับผมครับก็ขาดไม่ได้ก็คือผักชีและรากผักชีนะครับต้นหอมด้วยนะครับครับ ส่วนปรุงนะครับ ครับนี่ครับมันฝรั่งนะครับใหม่ๆเลยนะครับ ครับแม่ค้าเพิ่งแกะถุงเมื่อสักครู่นะครับครับแล้วก็เห็ดหอมนะครับแช่น้ำอุ่นไว้นะครับกระเทียมน้ำตาลกรวดนะครับผงปรุงรสพริกไทยเม็ดนะครับนี่ครับปีกบนไก่นะครับ1 กิโลนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ กับพริกไทยเหล้าจีนนะครับผมน้ำมันงาซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับผมแล้วก็เกลือด้วยนะครับเกลือป่นนิดหน่อยนะครับ ครับน้ำตาลเราไม่ใส่นะครับมันมีความหวานของผักแล้วนะครับผม ขออภัยนะครับ เมื่อสักครู่ กลืนน้ำลายลงคอเลยครับครับนี่ครับหั่นล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ หั่นเป็นท่อนๆนะครับ ครับเพื่อทานง่ายครับเพราะว่าเวลาเราตุ๋นมันจะนิ่มนะครับ ใช้ช้อน ตักทานง่ายเลยนะครับผมนี่ครับมันฝรั่งนะครับ ทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับ ครับเดี๋ยวก็จะมาเริ่มทำกันเลยครับผมอันนี้เราเตรียมเรียบร้อยแล้วครับตั้งน้ำไว้แล้วนะครับตั้งน้ำสะอาดให้สุกนะครับผมครับจากนั้นเราก็ใส่ กระเทียมลงไปเลยนะครับใส่ทั้งเม็ดเลยนะครับสูตรนี้เราไม่ได้ไปโขลกนะครับผม ครับนี่ครับกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับ ครับผมเกลือหน่อยนะครับผม น้ำตาลกรวดด้วยนะครับ นิดหนึ่งนะครับผม ผงปรุงรสนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับเคี่ยวให้เดือดเลยนะครับน้ำเดือดปุ๊บนะครับ แล้วก็ใส่ ไชเท้าและแครอทลงไปเลยนะครับ ครับต้มไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ใช้ไฟแรงอยู่นะครับครับดูตามขั้นตอน ผมไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็ใส่เห็ดหอมนะครับมันฝรั่งลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวน้ำเดือดอีกหน่อยนะครับเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับนาน ครับใส่ไปหมดเลยครับ1 กิโลนะครับทำหม้อใหญ่นะครับทานได้นะครับ แบ่งปันก็ได้นะครับทานได้อิ่มนะครับวันนี้นะครับ ก็เชิญเพื่อนๆนะครับทำทานกันในครอบครัวได้เลยนะครับช่วงนี้จะใช้ไฟแรงนะครับเป็นเมนูที่ เรียกว่าทานร้อนๆอร่อย คล่องคอดีนะครับผมเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับทุกๆท่านในครอบครัวนะครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ช้อนฟองออกนะครับผม ช้อนฟองช้อนสิ่งที่ ตกค้างออกนะครับ ครับใช้ไฟแรงอยู่นะครับสังเกตดูนะครับ ครับก็ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ใส่น้ำมันงาไปนะครับผม น้ำมันงาไปหน่อยนะครับกะปริมาณเอานะครับผม เพิ่มความหอมครับของน้ำซุปนะครับ ครับแล้วก็ตามด้วยเหล้าจีนนะครับผม หอมนะครับหอมนะครับครับซอสปรุงรสนะครับซีอิ๊วขาวนะครับครับใส่ลงไปเลยนะครับกะปริมาณนะด้วยนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณนะครับผม แค่นี้เลยครับเราก็เคี่ยวด้วยไฟ แรงไปนะครับแล้วก็ คอยช้อนฟองออกนะครับผม ครับทำอาหารนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับจะได้อาหารที่อร่อยและก็มีคุณภาพนะครับ ครับสะอาดเป็นที่ไว้วางใจนะครับสำหรับคนในครอบครัวนะครับครับตอนนี้เราก็หรี่ไฟลงแล้วนะครับเป็นการตุ๋นนะครับผมครับช่วงตุ๋นนี้เราก็ใส่มะเขือเทศไปนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปครับเดี๋ยวจะกระเด็นนะครับผมครับมะเขือเทศหอมหัวใหญ่นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ก็ตุ๋นด้วยไฟอ่อนไปนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็ได้แล้วนะครับ หรือว่าเกินครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับแล้วแต่ท่านนะครับผม ครับหิวเมื่อไหร่ก็ตักทานได้เลยครับครับขั้นตอนนี้คือเสร็จแล้วนะครับตักใส่ชามเลยนะครับชามนี้ก็ แบ่งปันเพื่อนบ้านก่อนนะครับผมที่มีน้ำใจให้เราเราก็แบ่งปันให้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ไม่อั้นนะครับไม่อั้นนะครับเชิญเพื่อนๆทำ ตามผมได้เลยนะครับขั้นตอนนี้นะครับรับรองอร่อยนะครับ นี่ครับ ครับจานนี้ก็เป็นของผมส่วนจานนี้นะครับให้เพื่อนบ้านนะครับจานนี้นะครับ งาน ครับจานนี้ก็เป็นของผมนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมต้อม ชาแนล 53นะครับครับสวัสดีครับ